มัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชิมโรตียายอ้วนนะคะ โรตียายอ้วนอยู่ที่พิกัดหน้าร้านที่อำเภอโซ่พิสัยนะคะ อยู่หน้าร้านขายยาโชคอำนวยเภสัชเลยค่ะ มีทุกรสนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่ามีรสอะไรบ้างนะคะ น่ากินมากค่ะ กรอบอร่อยรับรองนะคะ ไม่ได้โฆษณาแต่เชิญชิมด้วยตัวเองนะคะค่ะมาดูเคล็ดลับการนวดแป้งของยายอ้วนนะคะ ยายอ้วนจะนวดแป้งใช้เวลานานประมาณครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ นวดนวดนวดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนวดแป้งเสร็จแล้วแกก็จะพักแป้งไว้นะคะ นาน1ชั่วโมง แล้วถึงมาทำแป้งเป็นก้อนนะคะ เหมือนโรตีเราทำรับประทานเล่นๆแล้วก็ไม่ใช้เวลานวดนานเนาะ มันก็เลยไม่กรอบไม่เนียนไม่บางเหมือนที่นางทำนะคะ ค่ะ ต้องใช้ความพยายามในการนวดนะคะ ใช้แรงมากพอสมควรนะคะ ค่ะ พอนวดไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แป้งเนียนดีแล้วนางก็จะมาพักแป้งไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงวิธีการปั้นก้อนโรตีนะคะ เขาก็จะปั้นแบบยายอ้วนทำนี่แหละ ดูแกเลยนะคะ แกชำนาญมากเลย เพราะว่าเขาก็ขายมาหลายปีนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับว่าอร่อยนะโรตียายอ้วนขายหมดทุกวันนะคะ อยู่ที่หน้าร้านขายยาอำเภอโซ่พิสัยนะคะ ร้านโชคอำนวยเภสัชนะคะ พิกัดอยู่ตรงนั้นค่ะ หรือจะโทรสั่งก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่คนมาซื้อที่หน้าร้านเลยนะคะ พอสายๆหน่อยก็หมดค่ะ เพราะว่าแกไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็ทำพอประมาณ ดูวิธีแกทำก้อนนะคะ โปรมากเลยค่ะ <laughs> professional นะคะ ยายแอลทำอะไรก็ได้ แต่ว่ายายแอลทำไม่เก่งเหมือนยายอ้วนนะ ยายอ้วนทำขนมเก่งทุกอย่างค่ะ ยายอ้วนน่ะชำนาญงานค่ะ ยายอ้วนก็เป็นคนไทยแต่ว่าขายโรตีนะคะ นางก็ไปเรียนมานั่นแหละนะคะ นางก็ไปเรียนมาและนางมีพรสวรรค์ในการทำขนม เรียนแป๊บเดียวก็จะจำแล้วก็จะมีเทคนิคในการทำให้อร่อยนะคะ คนขยันอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่ลำบากนะคะ พี่น้อง
ลูกค้าสั่งของลูกค้า
ขั้นตอน โอ้มาท่านตอนตีแป้ง
ทำใหม่ก็ได้ อันนี้ทำ
จะทำแผ่นแล้วเนาะอันนี้ลูกค้าสั่ง
ไม่ได้
ลูกค้าสั่งใส่แต่นมใช่ไหม ธรรมดา
ใส่ไข่
ใส่ไข่ด้วยบ่
แค่
ใส่ไข่20ธรรมดา15 ไม่เห็นหน้าแม่ค้าเลยเอาแม่ค้าได้ไหม
ไม่เอา ถ้าจะเอาแม่ค้าเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงโน้น
ไม่แม่ค้าไม่อยากออกสื่อ เงือดหลาย
ออกสื่อได้แต่ว่า ก็ต้องไปไหนตรงนั้นสิ
ตรงนั้นใช่ไหม
ตรงนี้แม่ค้า มองไม่เห็น
อ่า
อันนี้ใส่ไข่
อันนี้ใส่ไข่ วิธีทำ ใส่ไข่ แม่ค้าสวยไหม
สวยค่ะ
สวยด้วยรวยด้วย
สวยมากค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะ
สวยจนจะเที่ยงแล้ว เนี่ยทำอย่างนี้นะคะใส่ไข่
แต่ว่าไม่ได้ทำไฟแรงนะ
เดี๋ยวหน้าออกซอยโน้นแล้ว
บางเกินไปไหม บางเกินไปไหม
มาบางๆอะดีมันได้กรอบ
เหรอ
เออรีบ
ย่างจะนุ่ม
เออ
สูตรระยะใช่
ย่างจะนุ่ม
เออ
แต่พวกนี้นะกรอบ
แต่ว่าเขาบอกว่าอันแบบนี้อร่อยนะ
อร่อยแต่นุ่มแข็งนะ
เพราะอันนั้นมันแข็ง
แข็ง
ของยายวันน่ะมันแข็ง
เออไปเถอะมันจะถ่ายวิดีโอแล้ว
ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะ
ไม่ใส่ไข่อันนี้จะทำไส้เค็มทำเองกินเอง
นักเลงพอเหรอ
ใช่ วิธีการทอด กรอบๆนุ่มๆกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ใส่ไข่นะคะแผ่นละ20 บาทแผ่นใหญ่ๆใส่นมเยอะๆ แล้วทีนี้อีกแผ่นหนึ่งกำลังจะตี วิธีการตีแป้ง
เออนี่แหละกูก็จะไปเอารถไปล้างก่อน
โอ้ยอย่าพึ่ง
เมื่อกี้ไปซื้อจอดก็หลักให้เขามาอันให้เขาอัน หลักให้เขามาส่งมาซื้อไหม
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
เออก็ถ่ายไปตัว คุณลูกผมในรถเบนซ์อยู่ข้างในผม
ตีแล้วนะ เซียน ฝีมือล้วนๆนะคะ ไม่ได้เป็นแขกไม่ได้เป็นโรฮิงญาเป็นคนอีสานแท้ 100%
เป็นเขมรค่ะ เป็นเขมรค่ะ
แต่นางก็สามารถ
อันนี้ไหม้แล้วนะคะพอดีค่ะนี่สวยแล้ว
จะเอ อ่ะ ยายไปดูแผ่นนี้มั่ง แผ่นนี้กำลังจะกรอบ อันนี้แผ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะตี ใส่ไข่นะคะแผ่นนี้ใหญ่ๆ ใหญ่ๆอวบๆอุ้มๆ
แล้วทำไมต้องปูมด้วย
อ้าวของแท้นะมันต้องอวบอุ้ม <laughs>
ต้องอูมด้วย
มัน ไม่พูดดีกว่า
มันไม่ดีเนาะ อวบอูม
ออกสื่อนะคะ ออกสื่อ น่ะ กำลังจะกรอบ แผ่นนี้ แผ่นนี้อ้วนใส่นมเองเด้อ เออ ตัวที่ถ่ายเป็นวิดีโอ
ใส่นมน้ำตาลบ่
ใช่ ไม่นะ ไม่ใส่น้ำตาล อื้อหือ หอม หอมเนย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เอามาวางใส่กระดาษนะคะ แล้วก็ใส่นม เน้นๆ นะคะ เน้นๆ นมไม่หมดอายุนะคะ นมอ้อๆ ค่ะ นั่นแหละ ราดลงไป พอแล้ว ห่อทีนี้นะ ฝีมือนาง นาง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว ตามสั่งเลยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็รถขายโรตียายอ้วนอยู่หน้าร้านขายยานะคะ พ่อแม่ยายแอ้วกะเสียชีวิตเบิดแล้วนะคะเนาะ ยายอ้วนลาวกะมีไก่ต้มน้ำปลา น่าแซ่บแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ใครสนใจก็ออเดอร์ได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลย มีเบอร์โทรนะคะ กะนี่กะไหนๆ กะสิเฮ็ดเรื่องครอบครัว แล้วเขาก็ส่งของยั่วมาให้กินเนาะค่ะเนาะ ส่งมาบ่อยๆ ยายแอ้วก็เอามาให้ดูบ้าง เฉพาะของที่ชอบนะคะ ข้าวจี่ทาไข่ กุ้งตัวสดๆ นะคะ อยู่ที่เมืองนอกมันไม่มีเนาะ และทีนี้ก็ หั่นละ ยายแอ้วกะระลึกถึงเสมอนะคะ ทุกคนที่บ้าน อันเบิดยุคโควิดมื้อใดยายแอ้วก็สิกลับบ้านมื้อนั้นนะคะ ตอนนี้ก็รอรอรอค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ